พาไปเลี้ยงควาย เอา <laughs> หมาน้อยก็เลยนะโอ้ย
มาลูกมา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 
โอ้ลมเด้ลมแห้งเด้มื้อนี้ลมแห้งเด้ นี่ลมแห้งเด้ ฝนตกไกลแต่ว่ามืดมาสงคือสิฮอดบ่เท่านั้นล่ะ
มาลูกมา
วันนี้พาควายออกไปเลี้ยงข้างนอกไปบ่ไกลหรอกจ้ะมันล้ม ล้มก็จังฝนสิตก แต่ว่ามันสี่โมงแล้วมันต้องปล่อยออกมาหาแหนหญ้า มามามา ไปไปแล้วไปกินหญ้ากัน พาออกไปแหนหญ้าทงนาข้างๆนี่จ้า ไปไกลบ่ได้มื้อนี้ไปไกลบ่ได้พองล้มพองทงคือฝน เป็นจังซี่แต้นบ่ตกให้ แต่ลม รอดูว่าวันนี้จะตกไหม ของล้มของฟ้าห้องเด้ แต่ว่าบ่มีหญ้าให้กินก็ต้องพาไปกินคือเก่า เบิ่งสภาพดูจ้า สิพาเบิ่งสภาพ นี่คือหญ้าที่เฮาปลูกไว้เนาะ มันน่าสงสารอีหลีเด้ นี่คือหญ้า หญ้าในหญ้าในนะคะหญ้าใน เราปลูกไว้สภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่คือบ้านเราแล้งมากค่ะ ไป แบบเหลืองหมดเลย ไม่รู้จะฟื้นฟื้นไหม ถ้าฝนมามันจะฟื้นให้ไหมเราไม่เข้าใจ ไปหมดแล้ว <laughs> น่าสงสารเนาะ แล้ว ต้องออกทุ่งข้างๆเพราะว่า นาเรามัน ควายมันย่ำทุกมื้อไหมจ้ะ ควายเขาเหยียบย่ำทุกวันแล้วมันมันตายมันแล้งมันแห้งเนาะ ต้องพาไปทงอื่น แต่มื้อนี้พาไปไกลบ่ได้ดอก เพราะว่าอากาศคือฝนสิตก กับมันรอลุ้นกันว่าสิตกบ่ ถ้าสมมุติฝนตกเขาก็ไล่ขามมาฟัง นาเฮาคราวเดียวคือว่าเอาออกไปแค่ข้างแดนเนาะ นาเพิ่นก็มีหญ้าก็นาเจ้าของ ข้ามไส พาขามฟังซื่อๆข้ามแดนไปไปกินนาเพิ่น เพราะมันลมมันมีฝนมี แจ๊กฝนสิมาบ่ฝนมาแต่มีลมล่ะจ้า วันนี้พาออก วันนี้พาออกมากินข้างๆ ขามแดนซื่อๆขามแดนขามฟังมันเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่ง ความแห้งแล้ง เรากำลังเผชิญกับความแห้งแล้ง พาออกมาเห็นนะข้างๆกันแต่ว่าหญ้าบ่หลายดอก หญ้าบ่หลายแต่ก็ดีก็บ่ได้ออก เพราะว่าเขาบ่มีหญ้าตัดให้เลยมีหญ้ามันมันตายแรงเนาะ ต้องได้พาออกมา ลมแห้งจังเสียคือจังแบบอากาศ ดูแล้วอากาศแบบนี้คือฝนตกไกลนะคะ <coughs> ฝนตกอยู่ไกล แล้วมาลมมาเย็นบ้านเฮาอย่างประมาณนี้ นะเพิ่นอยู่ข้างๆพาออกมากิน เพราะว่าเบิ่งแล้วนาเจ้าของมันเบิดแล้วจ้าหญ้าเบิดหญ้าแห้งหญ้าตายเนาะ ขนาดหญ้าปลูกไว้ก็เบิ่งบ่ได้ ตายเบิด เหลืองก็คือเบิด ตกทีเถอะวันนี้ตกแรงๆเลย ตกทีเถอะฝน เรากำลัง เจอภาวะแล้งแห้งแล้ง ตกแต่บ่ล้มได้บ่ แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาตกอะไรประมาณนี้ ตกเฉยๆแบบไม่ต้องลมไม่ต้องฟ้าอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยดีเนาะ แต่งได้แต่งเอาเอาแต่ฝนบ่เอาลมเอาฟ้า นี่คือน้องน้ำว้านอนฉี่โค้นเลย น้องน้ำว้ากับแมงอ้ำใจจ้ะยางที่หลัง นิสัยแม่ลูกคู่นี้เขาจะไม่ เขาจะเวลาออกไปหากินเขาจะบ่ใครอยู่กับหมู่เนาะ ไม่อยากไปจุนจ้านกับหมู่ หากินแต่เจ้าของง้อมๆแบบว่า ไม่ยุ่งกับใครอะไรประมาณนี้นิสัยดีค่ะ น้ำว่าน้ำว่ากับแม่เนี่ยนิสัยดีนิสัยเชื่อง ไม่อยากยุ่งไม่อยากยากกับผู้ใด เป็นนิสัยเขา น่ารักเชื่อง ควายเราในคอกเชื่องทุกตัว ควายดงทองฟาร์ม เชื่องน่ารัก ในป่ากล้วยเพิ่นกันยางามเอ็นๆเนาะเพิ่นหดน้ำเนาะ <coughs> ใช่อ่าขอโทษนะคะ โอ้ยหญ้าในร่องเพิ่นหดน้ำต้นกระท่อมเพิ่นเนาะ หญ้าเขียวปัด แต่ว่ากล้วยก็แรงคือกัน บรรยากาศเลี้ยงควาย บ่ได้ไปไกลมื้อนี่ คือสิบ่อิ่มดอกเบิ่งแล้วหญ้าบ่หลายเนาะ ไปไกลบ่ได้เด้พองค่ำแล้วพองลมพองบรรยากาศคือจังฝน เหมือนฝนจะมาเป็นอย่างนี้บ่อยครั้งแต่ไม่มานะคะ วันนี้เราจะรอดูฝนว่าจะมาไหมนะ รอดูฝนว่าจะมาถึงเราไหม นี่คือชีวิตของคนเลี้ยงควายนะคะ ดงทองฟาร์มพาออกมาเลี้ยงข้างนอก ความสุขเล็กๆของคนรักสัตว์ ถ้าคนบ่ฮักสัตว์เฮ็ดบ่ได้จ้า ต้องคนฮักสัตว์ แดดออกฝนตกฟ้าฮ้องเขาก็ต้องได้พาเขาหากินเด้ <laughs> เพราะว่าเขาเขาก็ต้องกินเนาะเขาก็ไม่หยุดกินเนาะ ฝนจะตกแดดจะออกเราก็ต้องพาเขาหากิน นี่น้ำว่ากับแม่มาที่หลังหมู่เด้ จะบ่จะจะบ่ใครไปจุนจานกับหมู่ จะปลีกวิเวกแบบว่า อยู่ส่วนตัวบ่ยุ่งกับไผบ่อยากไป ไปเบียดเบียนกับไผ จะหากินง้อมๆตามแม่กับลูกเนี่ยนิสัยดี นิสัยน่ารัก ควายดงทองฟาร์มทุกตัวจะเชื่องน่ารักนะคะ โอ้หญ้าฟางที่เพิ่นหดน้ำเนาะงามเนาะ กำลังเกิดเพียบเลยหญ้าเพิ่น มันก็มีของเพิ่นเนาะเพิ่นหดน้ำมันก็เกิด ค่ำแล้วก็ฟ้าวกันก้มแหนย่านบ่อิ่มสงสารเนาะ มันไปไกลบ่ได้มื้อนี้ถ้าถ้าไปทางไกลหญ้าหลายอยู่จ้ะ แต่มื้อนี้มันอากาศบ่มั่นใจนะ มันลมมันฝนไหม มันมีลมแต่ฝนทันมี เอากับพาหากินอยู่นี่เพราะได้แหนเนาะ เพราะนาตัวเองมันมันหมดแล้วมันบ่มีให้แหนแล้วมันมีแต่ยางเหลนซื่อออกกำลังกาย หญ้าเจ้าของตายเบิดพี่น้องเอ้ยน่าสงสารหลาย หญ้าปลูกไว้ไปแล้วเหลืองหมดเลย ลืมให้กินก่อนมันเหลืองเนาะลืมบอก <laughs> น่าจะปล่อยให้ควายกินก่อนมันเหลืองหมด เสียดายมันเหลืองหมดแล้ว นี่คือบรรยากาศเลี้ยงควายนะคะดูเหมือนว่าฝนจะกำลังมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ นี่คือบรรยากาศดงทองฟาร์มพามาเลี้ยงยากวานเบิ่งดู ขนาด ห้ามใจกับน้ำว่าอยู่สองตัวก็ยังมีตัวไปกวนอยู่ อุตส่าห์ปีกวิเวกหากินตั้งห่างยังไปกวนเขาอยู่เนาะโอ้ย งามตาเอ้ยอย่ากวนกันลูกอย่ากวนกัน อย่ากวนกันลูกอย่ากวนกัน บรรยากาศดงทองฟาร์มพาเลี้ยงควาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ค่ะ ยินดีต้อนรับ ใครเข้ามาชมก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เหมือนคล้ายๆว่าเม็ดฝนจะลงแล้วนะ